สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เราจะมาสอนวิธี การเอาชีวิตรอดในแบบ Dead Rails และ จะมาสอนวิธีไปถึงด่าน 80,000กันนะครับทุกคน ซึ่งคลาสที่เราต้องใช้เนี่ย คือคลาสนักเอาชีวิตรอด ซึ่งคลาสนี้มี ประโยชน์อย่างมาก ยิ่งพลังชีวิตของคุณลดลงเท่าไหร่ คุณก็จะสร้างความเสียหายมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งเราที่จะได้มาไอเทมเริ่มต้นชื่อว่ากับโทมาฮาร์อย่างละหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าใครไม่มีนะครับ ก็จำใจต้องเล่นแบบไม่มีไปก่อนนะครับ แบบ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีความสามารถพิเศษหรือการดัดแปลงการทดสอบความสามารถ บิดอย่างแท้จริง ไอเทมก็คือไอเทมเริ่มต้นเป็นทั่วนะครับ มีแค่นี้เลย ซึ่งถ้าใครไม่มีนะเอาชีวิตรอดก็ต้องเล่นแบบนั้นไปก่อนนะครับ หรือมนุษย์หมาป่าก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะ เล่นแบบโซโล่ให้โชว์เลยนะครับ โอเค เราก็มาแล้วนะครับ ซึ่งจุดที่เราจะเกิดคือทางซ้ายของรถไฟเสมอนะครับ แล้วเราเดินตรงไปเนาะแล้วมันจะ มีลูกศรอยู่เขาจะบอกอยู่ว่าเราต้องมาขายของตรงนี้นะครับ เราก็กดลาก แล้วก็เอาไปวางไปเลย แล้วก็เก็บเงิน50 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ไปซื้อของ ซึ่งสำหรับผมว่าจะซื้อของสองก้อนนะ ผมคิดว่า มันน่าจะดีกว่าที่ซื้อของสามก้อนแล้วไปเจอของดีนี่ อย่างเช่นหมวกอันนี้มีประโยชน์สำหรับผมมากๆเพราะผมมองไม่เห็นตอนกลางคืนนะครับ นี่แล้วก็ซื้อถ่าน นี่ด้วย สองอันนะครับ นี่ถ้าไม่มีหมวกนี้ด้วยก็จะเป็น40 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งถ้ามีหมวกนี้ด้วยเพิ่มเป็น30ก็70 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งเราก็กดคลิกเพื่อซื้อนะครับ แล้วเราก็ติดตั้ง ได้เลยครับ แล้วเราก็ มาเอาถ่านในการที่เราจะเอาถ่านนี่คือ กดไปที่กระเป๋า ตรงด้านล่าง นี้แล้วก็กดที่ร้านค้านะครับจะอยู่ด้านขวาเราเลย แล้วเราก็เอาถ่านไปใส่บนรถไฟนะครับ แล้วก็เดินไป เราจะขึ้นแบบปกติก็ได้นะครับ แต่ซึ่งมันไม่เร็วพอเวลาเราจะหนีซอมบี้หรือ หมาป่า เราควรกระโดดมาตรงนี้ หรือไม่ก็ เห็นเก้าอี้ไหมครับเห็นเก้าอี้ไหม หรือไม่เราก็กระโดดทำบั๊กแบบนี้มันก็ไม่เชิงว่าบั๊กนะครับแต่ว่ามันเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วเราก็กดยกเลิกการเก็บโดยทานเราจะเอาถ่านมาใส่นะครับ มันก็จะได้ขึ้น แบบนี้ แต่ว่าเราควรเอานี้ไปด้วยนะครับ แผ่นกระดาษเป็นแผ่นเปล่าไหม พบการรักษา แล้วก็เก็บไปด้วย เอาไปทำอะไรเอาไปไว้ป้องกัน ซึ่ง ผมจะบอกวิธีการปิดนะครับ ปิดยังไงก็ได้ให้มัน เราแบบเข้าได้ เนี่ย ครับถ้าเป็นผมปิดผมจะปิดแบบนี้ เยี่ยม เนี่ยกดยกเลิกการเก็บแล้วก็ลาก ตรงหมุนอ่ะพอเรา ปิดกับกำแพงแล้วก็กดเชื่อมได้เลยครับ นี่ถ้ามันมีรูหน่อยๆแล้วก็จะเข้าได้ แล้วก็เหลืออีกอันนึงปิดไม่ให้ซอมบี้กระโดดเข้า หรือไม่ก็หมาป่า แล้วเราก็กดเชื่อมนะครับ นี่ถ้าเราอยากจะเข้าเราก็แค่หันข้างนะครับหันข้างแล้วก็เข้าได้เลย นี่นะครับ นี่ เชื้อเพลิงเต็มแล้วแล้วก็นั่งได้เลยครับตรงนี้เก้าอี้ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆครับ ตรงไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอบ้านนะครับ อันนี้ยังไม่มีอะไรครับ แล้วนี่ไงนะครับนี่ เนี่ยบ้านเนี่ย ผมเลือกบ้านนะผมไม่เลือก ร้านขายยานะแค่ร้านขายยาไป นี่ร้านขายยา ปกติจะมีซอมบี้เกิดนะแต่ตอนนี้ไม่มีซอมบี้นะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบ เราอยู่ใกล้ ที่สุดละ แล้วก็เราก็จะได้ผ้าพันแผลซึ่งผ้าพันแผลมี ไว้เพื่อรักษาตัวเองนะครับเวลาเราเลือดน้อย ซึ่งเราก็จะกดค้างเพื่อการรักษา แล้วเราก็เก็บไป ด้วยนะครับ นี่น้ำมันงูทำอะไรได้น้ำมันงู มีความสามารถพอเรากดดื่มใช่ไหมดื่มอยู่ทางข้างขวานะครับ จะดื่มเราจะวิ่งไวบวกกับเลือดเราจะเต็มเลยนะครับ ส่วนขยะพวกนี้มีประโยชน์นะครับเป็นเชื้อเพลิงได้ แล้วเราเอาไปขายได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปที่รถไฟ แล้วเราก็เอาขยะมาใส่มันจะได้เติมเชื้อเพลิง แล้วก็ไปต่อเลยนะครับ แล้วทางข้างทางก็จะมีไม้นะครับ ไม้มีประโยชน์อย่างหนึ่งคือทำให้การเดินทางของเราไว ยิ่งขึ้นนะครับ เราไม่ต้องเติมถ่านไม่ต้องเติมอะไรเลยเราแค่หาอันมาใส่นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็มันจะมีแบบเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านอ่ะ ตอนนี้เริ่มมืดแล้ว นี่ มืดแล้ว เราจะไม่ค่อยแวะนะครับเราไม่แวะบ่อย เราจะตรงไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะถึงบ้าน นะครับ งั้นเดี๋ยวผมตัดภาพไปจนถึงหมู่บ้านเลยนะครับ นี่นะครับเราก็จะมาถึงหมู่บ้านนะซึ่งหมู่บ้านไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะ มีตัวระเบิดด้วย นี่ ถ้าแผลมีประโยชน์แล้วนะครับเราก็ใช้ได้เลย เราเลือดเราแดงแล้วครับ เราอย่างนี้ ซึ่งสิ่งที่เราควรอยู่ก็คือบนรถไฟนี่แหละครับรถไฟปลอดภัยสุดกว่าบ้านอีกนะครับ มันก็เข้ามาไม่ได้ด้วย แต่เราฆ่าพวกมันได้ด้วย นี่ หน่อยก็จะมีโบสถ์นะครับโบสถ์ ซึ่งมันจะมีกางเขนกับน้ำศักดิ์สิทธิ์ กางเขนเนี่ยมีไว้เพื่อกำจัดซอมบี้หรือ พวกมาป่าก็ได้นะครับ ซึ่งแบบเราแค่เอากางเขนไปแตะตัวนี้ก็จะมีสายฟ้าผ่าลงมาครับ แต่น้ำศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนกันครับเราโยนใส่มันก็ เกิดสายฟ้าขึ้นนะครับ เช้าแล้วนะครับ นี่ตรงนี้ปลอดภัยมากเพราะฉะนั้นเราควรอยู่ตรงนี้ เราสามารถโจมตีได้เลย นี่แหละตรงนี้สบายสุดซอมบี้อาจจะปีนขึ้นมาได้นะครับบางครั้ง เดี๋ยวมันจะปีนได้ ซึ่งเราก็ควรระวังตัวนะครับแต่ก็เชื่อใจผมได้นะครับ เราก็ลากซอมบี้มาเรื่อยๆนะครับมาติดตรงนี้เรื่อยๆนะครับเพื่อที่เราจะฆ่าได้ง่ายครับ นี่มีซอมบี้อยู่ นี่มีธนาคารของอะไรหรอ ดีเนอะเฮ้ยซอมบี้ขึ้น นี่ เนี่ยถ้าเป็นพวกซอมบี้ธนาคารเนี่ยมันจะ drop สิ่งนี้ด้วยเดี๋ยวเปลี่ยนอะไร ไม่รู้เรียกง่ายๆก็คือตาลุงเนี่ย เขามีเขาหน่อย รหัสไม่รู้ว่าเป็นธนาคารอันไหนนะครับแต่ก็จะไปใส่ก่อน แต่ว่าเราต้องกำจัดซอมบี้ก่อน วิธีการกำจัดซอมบี้คือถ้าเป็นหมู่บ้านแบบนี้เราควรเช็คก่อน เราควรเราเช็คก่อนเนี่ยทางด้านซ้ายด้านขวา อย่างตรงนี้มีตัวนึง แต่เราก็ลากมาครับนี่ตรงซอกนี้ก็มีนะ เนี่ยแต่ถ้าเป็นซอมบี้ประเภทพวกช้าๆแบบนี้เราก็ตีได้สบายโดยการที่เราถอยหลังแล้วก็ตีนะครับ นี่ แล้วเราก็ ตีได้เลยแบบนี้ เดี๋ยวตีนิดหน่อยไม่เป็นไรวันนี้ภาพแพ้อยู่นะครับ นี่ซอมบี้วิ่งเร็วมาครับตัวนี้แหละ และเล่นยากขึ้นอยู่นะครับ โอ้โห พอเราเคลียร์ด้านข้างเสร็จแล้วข้างซ้ายเราก็ไปข้างขวาต่อนะครับ แล้วเราค่อยเคลียร์ตรงกลางแล้วไม่งั้นแบบพอเราไปเคลียร์ตรงกลางรวดเดียวมันจะบุกมาทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วเราก็ตายง่ายนะครับ มันเป็นทริคเล็กๆน้อยๆเอาไว้ใช้ชีวิตรอดได้ครับ มีซอกไหมมีแบบซอกไหม ไม่มีนะฮะนี่ซอมบี้วิ่งเร็วมา ตีได้ไม่เป็นไรเรามีน้ำมันงู ถ้าเราอยากได้ของก็เก็บตรงที่กระเป๋านะครับแล้วก็เอาล่างน้ำมันงูออกมา ได้ แล้วเราก็เคลียร์ตรงกลางเสร็จ แล้วก็ไปต่อนะครับแล้วก็ เปิดธนาคารเดี๋ยวจะบอกวิธีการเปิดธนาคารนะครับ ถ้าเราใกล้ตายเราก็ดื่มน้ำมันงูครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ตาย ดื่มไปดีกว่ากันไว้ก่อน นี่ เราก็จะได้โน้ตธนาคารมาครับ26444เนี่ย อาจจะเป็นธนาคารนี้ก็ได้ผมไม่รู้ ก็คือวิธีการใส่เลขก็คือเราแค่หมุนไปเรื่อยๆนะครับหมุนไปได้แล้วก็หมุนแบบนี้ได้2 6 1 4 4นี่เป็นธนาคารจริงๆด้วยนะครับ เนี่ยแล้วก็จะมี เงินแดง เก็บไว้นี่ เก็บไว้ เราก็สามารถไปซื้อคาร์ดแล้วก็ไปซื้อของเริ่มต้นได้นะครับ แล้วก็จะมี เงินกับทองนะครับ มีไหมไม่มีแล้ว บ้านธรรมดาไม่ค่อยมีของเลยนะแต่ว่า มันก็มีของเนี่ยแต่ว่ามีแค่ขยะแต่ขยะมีประโยชน์แค่เชื้อเพลิง นี่มันรีบมา มาไม่ได้หรอกเป็นไก่ นี่ครับ แล้วก็จะมีพวกลูกกระสุนนะครับซึ่งกระสุนสีพวกนี้ สีขาวเอาไว้ใช้กระสุนเอาไว้ใช้ปืน เดี๋ยวไปดูนะครับ ผมหาอีกตัวนึงไม่เจอวิธีการเปิดธนาคารมี สองอย่างไม่บึ้มก็ใส่รหัส แล้วก็จะมีคลิก ที่อีกอันนึงนะครับโดยการใช้ม้าบัฟเข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะบอกอยู่ว่ามันทำยังไง แต่ตอนนี้ผมไม่เจอในธนาคารเลยผมไม่เห็นมันอยู่ตรงนี้นี่ไง เนี่ย43314แล้วก็เปิดแล้วก็ใส่ธนาคารตรงนี้ เราจะเอาเงิน เอาทองกับเงิน43311แล้วผมจะไปวางทำไมวะผมทำไม่ได้ น่าจะเป็นแบบ43311ไหม ไม่ถูก แปลใหม่ ผมติดนิสัยเวลาผมอยากแบบ เวลาผมจะจำรหัสอะไรผมจะแบบ ไม่เก็บมาด้วยนะครับ ผมจะแบบจำทีเดียวเลย ไม่รู้ผมฝึกความจำผมความจำสั้นครับ เดี๋ยวเขียนไว้ตรงนี้ก่อน เนี่ยถ้าเป็นพระจันทร์สีแดงอ่ะจะเกิดแวมไพร์ขึ้นนะแวมไพร์เนี่ย มีเลือด เยอะอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ ต้องระวังให้ดีแถมโจมตี และสามารถหายตัวได้นะครับ แล้วก็รอจนกว่าจะเช้าตั้งแต่9 นาฬิกาถึง5 นาฬิกาเนี่ยก็คือถ้า5 นาฬิกามันจะเช้าถ้า9 นาฬิกามันจะมืด ครับ ไหนวะ ไม่รู้มันอาจจะอยู่ด้านบนก็ได้นะครับแล้วก็ตีไปก่อนนะ เผื่อมันอยู่ ไง ไงตายแล้วหนึ่งเฮ้ย นี่มันวาร์ปได้นะฮะ เฮ้ย อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ เอ้ย เอ้ยมาแล้ว มาแล้ว มี5 นาฬิกาแล้วครับ ถ้าเป็นแบบประมาณนับไปประมาณ10 วิมันก็จะเช้ามั้งครับ รอ มีเช้าแล้วครับ เดี๋ยวก็ออกไปได้ เช้าปุ๊บเราออกได้ปั๊บเลยครับ 4 2 3 1 3 หรือว่า4 3 3 1 4 4 3 3 1 4โอเคทำได้ละ ของพวกนี้ก็มีประโยชน์นะครับแต่แบบเอาไปขายได้อยู่มีคุณค่าเนี่ยมันมีเสียงบอกไว้อยู่ 4นะ 4 2 1เอ้ย 4 1เฮ้ยทำไมมีใบพันธมิตรแค่นี้ เอ้ย โอ้โหเต็มเลยครับ เราไปเชื่อมนะครับ ซึ่งเราอยากเชื่อมแบบเละเทะนี่คือข้อแนะนำนะครับซึ่งเรามันจะเคลื่อนที่ยากมากขึ้นกว่าเดิม ถ้าเชื่อมแบบเละเทะเนี่ยอย่างเช่นแบบ วางไปมั่วๆแบบนี้ เอ้ย ถ้าเราเชื่อมวางไปมั่วๆ มันอาจจะขัดตอนเวลาเราจะหนีเข้ามาในนี้ได้ครับ ซึ่งเราก็ต้องวางเป็นแบบระเบียบนะ นี่แล้วก็ลาก ซึ่งทางขวาจะเป็นทองส่วนทางซ้ายจะเป็นเงินนะครับ ถ้าไม่ใช่ทองแท่งเราก็จะติดตรง นี้ครับ แล้วก็ ถ้าเป็นเงิน เราติดตรงนี้ เอ๊ะ ได้เยอะไม่เละเทะมาก ถ้าเป็นทองแท่งก็จะติดตรงนี้ เป็นเงิน เป็นทอง แบบนี้ แบบนี้ โอเค แล้วก็เราไปเอาต่อนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีค่านะครับถ้าเราไม่เอาคือแบบ โตนเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเอาตัวนี้ เหมือนเดิม เก็บ เก็บ ถ้าของยังไม่เต็มเราก็จะไม่ไปรถไฟนะครับ เราก็จะมาหาของต่อ ซึ่งตัวนี้มีซอมบี้ติดก่อน ระวังด้วยนะครับเผื่อมันยังตายไม่หมด อาจจะมีด้านซ้ายด้านขวานิดนึงผมเติมแล้ว โอ้ น่ากลัวเลย ไม่มีใช่ไหม อย่ามาเข้าหลังนะ นี่จะเป็นกางเขนกับน้ำศักดิ์สิทธิ์ เอาไว้โยนได้นะ มีตรงไหนบ้าง น้ำศักดิ์สิทธิ์ดูยากหน่อยนะครับเพราะมันสีขาวกลมกลืนไปด้วย นี่ไง นี่แล้วเก็บไปด้วย แล้วเราก็ไปต่อนะครับ กางเขนจริงๆแล้วไม่ควรแบบเอามาติดตรงนี้ก็ได้แต่ว่า ผมจะติดก็ได้ผมมีของเยอะแล้ว จริงๆแต่น้ำศักดิ์สิทธิ์อย่าไปทิ้งนะครับเรา แค่เอาติดตัวไว้ก่อนป้องกันตัวไว้ก่อน เฮ้ย ดูดิ นี่แล้วก็ทอง ส่วนศพพวกนี้ก็มีค่าครับไม่เก็บไม่คือ แบบเราไม่รวยเลยแน่นอนได้แค่15 ดอลลาร์แต่มันก็มีค่านะครับ เนาะเนี่ย เราเก็บมารวมกัน ซึ่งจุดที่เราจะใส่ก็คือแบบด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้ซึ่งผมจะติดด้านขวานะครับ ติดตรงนี้นะ สิ่งที่เราควรระวังมากที่สุดก็คือเชื้อเพลิงนะครับ ซึ่งถ้าเรา แบบติด อยู่กลางทะเลทรายก็คือหาเชื้อเพลิงไม่ได้นะครับต้องรอมืดอย่างเดียวนะ เพื่อที่เราจะแบบเอาสตรองบี้เนี่ยมาเป็นเชื้อเพลิงนะครับ เอ๊ะแล้ว เอ๊ะเลยแล้ว คราวนี้ไม่ใช่แบบพวกซอมบี้มานะแต่ว่า จะเป็นพวกสายฟ้า เอ๊ะไปติดอะไรตรงนั้น นี่ เดี๋ยวเราก็ไปต่อทุกๆ1 เมตรจะมีป้อมปราการอยู่นะครับ ซึ่ง มันจะช่วยปกป้องเราจากพวก ซอมบี้หมาป่าแวมไพร์ และตัวอะไรต่อ ก็จะมีแค่นี้ ใกล้ถึง10,000แล้วนะครับ เราไปต่อเรื่อยๆนะครับเราไม่หยุดนะครับ เดี๋ยวพวกนี้เราไม่หยุดนะครับ เราจะไม่เสียเวลาครับ ตอนนี้อัดมา26 นาทีแล้ว นะ แต่ตอนเวลาตัดต่อนี่คือแบบอาจจะสั้นนิดนึง แต่อาจจะไม่สั้นมากผม ไม่เสี่ยง แต่มีโอกาสที่มันจะ ผ่าใส่หัวเรานะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าผมควรอยู่นิ่งๆดีกว่า แล้วให้มันช้าอย่างนี้ครับ โอเคตอนนี้เรา แบบ ผ่านมาแล้วครับฟ้าหาอะไรนะครับ แล้วเราก็มาเก็บของพวกนี้ ทองกับเงิน เก็บไปเรื่อย เอ๊ะ โอเค เราไปนู่นต่อ ให้มันเต็มดีกว่า เอาสักคนนี้ไปด้วย เราจะเอาสักราคาไปขายนะครับจะได้15 ดอลลาร์นะครับ นี่เราก็ได้ เราขายเลย ส่วนถ้าเป็นแบบพวก เงินอะไรแบบนี้ เงินแท่งนะครับมันก็จะได้25 ดอลลาร์นะครับ แล้วเราก็เก็บ อาจจะมีติดค้างนิดหน่อย บางครั้งมันติดหลังคานะครับถ้าเป็นเงินเล็กๆเนี่ยมันถ้ามันติดหลังคาเนี่ยเราหยิบไม่ได้เลยครับแต่ถ้าเป็นเงินแบบ50 ดอลลาร์แบบใหญ่ๆเราหยิบได้ครับ ถ้าอยากแบบเอาเงินที่มันติดหลังคาแล้วก็จะต้องขี่ ม้าแล้วก็มาอยู่ตรงนี้หรือไม่ก็ใช้ซาก ศพมาเพื่อปีนขึ้นไปแต่ไม่น่าจะได้ครับ แล้วเราก็เอาทองมาหาครับ แล้วเราก็ มา ทุกๆอย่างนี้นี่เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ นี่มันปิดค้างแล้ว แล้วก็เก็บ ไปเรื่อยๆเก็บได้อยู่นะครับเงินใหญ่ขนาดนี้ และเงินพวกนี้เราก็เอาไปซื้อ ของได้หลายอย่างนะครับ นี่นะ แบบอันนี้ไม่ใช่ร้านดิ นี่อย่างเช่นเราอยากจะซื้อปืน เราก็ซื้อได้นะครับอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ ปืนราคา75ครับแล้วถ้าเราอยากซื้อกระสุนเนี่ย แล้วก็มาวาง ซื้อกี่อันนะ ซึ่งถ้าเราซื้อของแล้วเนี่ย มันก็จะมีมาเป็นเหมือนเดิมนะ เราซื้อปุ๊บ น่ะมันก็จะมีเพิ่มมาอีกมันจะมีเพิ่ม มาอีกเพื่อที่เราจะซื้อแบบไม่จำกัดนะครับ เดี๋ยวเราก็หยิบปืนมา เนี่ยถ้าเรามี คลาสผู้เอาชีวิตรอดนะครับ เรายิง ตัวหรือหัวหรือแขนขา ได้นะครับซึ่งแบบยิงนัดเดียวจอดเลยนะครับซึ่งแต่ถ้าไม่มีคลาส ผู้เอาชีวิตรอดเนี่ยก็จะ ยิงตัวแบบประมาณครึ่ง damage ครึ่งแต่ถ้ายิงหัวจะแบบตายเลยครับ อันนี้จะตายเลย แต่ถ้าเป็นหมาป่าเนี่ยก็ น่าจะ แบบ ได้นะครับเพื่อชีวิตรอดได้อยู่แต่ถ้าไม่มีคลาสอะไรเลยก็ ต้องวิ่งหนีอย่างเดียวนะครับหรือไม่ก็ไปหาที่ซ่อนแล้วก็ฆ่ามันอย่างสบายหรือไม่ก็ทวนบนรถไฟก็ได้ เป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้เราก็จบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับ EP 1นะครับ เดี๋ยวจะมี EP 2แบบอย่างเช่น เราไปหาถ้ำหรือเหมืองหรือ เราแบบ ไปปลุกบอสเทสลา หรือไม่เราไปสู้บอสเทสลาหรือไม่เราก็ไปที่ค่าย ทหารอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง เดี๋ยว ผมจะเอาเป็น EP หน้าครับผมก็ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นนะ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายนะครับ